สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุสุคน วันนี้ก็วันที่9เดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2564ครับผม วันนี้ผมกับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวเนาะครับเนาะ พาแฟนเพจแฟนคลับมาพิจารณาเบิ่งงัว ว่าตัวใดเป็นเอาตัวใดบ่เป็นเอามักสีใดมีทุกสี มีทุกสีนะครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับเน้นสีถึกๆก็มีเนาะครับเนาะ นี่นะครับแม่สีถึกๆสมพอ สมไว้มีใบมีหลอดให้นะครับเด้อแต่ว่างัวแม่นี่เพิ่นสมสายเนื้อไว้เนาะครับเนาะ สมพอพันเล่ไว้ เนี่ยครับแม่นี่ งัวบามันไทยๆเฮาเนี่ยครับผม นี่นะครับใบหลอดเพิ่น พอพันเพิ่น พอพัน โอ้จากออสเตรเลียเพิ่นตัวนี้ครับพอพัน นำเข้าจากออสเตรเลียเนาะครับเนาะเป็นเล่ครับผมสายเหนือนะครับเด้อ ของที่เจเก่าฟาร์มครับผม เดาๆไปซั่นแหละครับภาษาอังกฤษก็ได้เราถึกแนวผิดแนวแต่ว่าส่วนมากจะถึกนะครับหลายเดาก็ได้ นี่นะครับพอพันเพิ่น วันเดือนปีที่เพิ่นผสมเบิ่งน้ำกันครับผมบ่ได้อักเบิ่งผู้เดียวนะครับเด้อ เบิ่งน้ำกันเลยครับผม อักเบิ่งผู้เดียวใส่เจ้าเพิ่นสิว่า บ่ได้อักเบิ่งผู้เดียวนะครับเนาะนี่แหละครับวันเดือนปีที่เพิ่นผสมไว้นะครับเนาะ วันที่16สิงหาผสมเที่ยวเดียวติดครับนี่ นี่นะครับเนาะ นั่นครับ สมไว้ให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะแม่นี่ ซื้อหนึ่งได้สองครับนี่ สำหรับงัวแม่นี่นะครับเนาะ งัวผอมจังได้ผสมติดง่ายเนาะครับเนาะ ถ้ายิ่งออกบามันแนวนี่ก็แห้งสมติดง่ายแหละครับผม ความสูงของเพิ่นก็สิอยู่ประมาณ135เนาะครับเนาะ135บวกขึ้นไปครับผมความสูงเพิ่น นะครับ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัว ราคาสีถึกๆเนาะครับเนาะซื้อหนึ่งได้สองอีกต่างหาก แถมเป็นงัวสีถึกๆอีกต่างหากนี่แหละครับแม่นี่นะครับเด้อ ได้การครับนี่แม่นี่ ซื้องัวผอมๆไปเลี้ยงให้มันพี แถมได้ลูกอีกได้กินน้องอีกต่างหากนะครับเนาะนี่ แม่นี่นะครับผม เปิดไว้บ่หลายเด้อครับเด้อ สมมติให้พร้อมทีนะครับ32,000ครับนี่ นี่นะครับเนาะงัวแม่นี่เปิดไว้ที่32,000ราคา ต่อรองได้คือเก่าครับผม ราคานี่ก็งัวมันเพิ่งได้2 เดือนกว่าเนาะครับเนาะ ยังเช็คท้องบ่ทันได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าก็มีใบมีหลอดให้นะครับผมราคาก็มีตภาพเด้อครับเด้อ แต่ว่างัวแนวนี้ผสมติดง่ายครับผม นี่นะครับผสมครั้งเดียว ถ้าบ่ติดจังไดเพิ่นก็ซ้ำอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าซ้ำ เอิ้นนายแพทย์เพิ่นมาซ้ำให้ก็จะซ้ำฟรี แต่ว่านี่ผ่านการ ผสมมาแล้วก็บ่ได้ซ้ำครับผมนี่แหละครับ เทียเดียวเทียเดียวเทียเดียวแหละครับเนี่ย ผสมเทียเดียวเนาะครับเนาะ อันนี้ครับกำหนดคลอดเพิ่นก็ได้ สายเนื้อ วันนี้ก็จะแนะนำแฟนเพจแฟนครับสายเนื้อมีอยู่2ตัวนะครับเด้อ ขายแพ็คคู่ไปเลยนะครับเนาะอีกตัวหนึ่งก็เป็นงัวแม่ลูกครับผม ยังเบิ่งน้ำกันเลยครับผมในคลิปเดียวนี่นะครับเด้อ ทกถอนหางมกหางดอกคือเก่าแหละครับผมจีบเล็บจีบเท้างามดีนะครับเด้อ มันคือถึกแท้ มันจีบเล็บจีบเท้าบ่ดีว่าดีครับผม งามดีทุกตัวเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับจีบเล็บจีบเท้าเพิ่น หัวนมเพิ่นก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับผมสี่หัว บ่ขาดบ่เกิน พอดีพอดีสี่หัวพอดีครับหัวนมเพิ่นก็ได้ ไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับแม่ลูกนะครับเนาะ นี่นะครับงัวแม่ลูกลูกผู้นะครับเนาะงัวสีขาว แต่ว่าให้ลูกสีแดงลูกเพิ่นเป็นตัวผู้นะครับเด้อ
ลูกผู้
เล่าใจดีนะครับงัวแนวนี่ แม่ขาวอยู่แต่ว่าให้ลูกแดงนะครับเนาะซื้องัวผอมๆแนวนี้ไปเลี้ยงให้มันพี เบิดเท่านั้นครับทางได้กำไร แต่ว่ากันซื้องัวพีๆไปเลี้ยงให้มันผอมเนี่ยขาดทุน 100% คือกันเนาะครับเนาะฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันได้ครับ ว่าขาดทุน แต่ซื้องัวพีๆไปเลี้ยงให้มันจ่อยเนาะครับเนาะ แต่ว่าซื้องัวจ่อยๆแล้วนี่ไปเลี้ยงไว้ก็ ให้มันพีกับเบิดเท่านั้นครับทางได้ กำไร
หญ้ากินเพียง
นะครับในด้านกินหญ้า งัวช่วงนี้สิอดหญ้าแน่นะครับเนาะเพราะว่าอยู่ตะคอกเนาะครับเนาะ หญ้าก็เริ่มลอยหลอฝนก็เริ่มเซาตกแล้วครับผมอ๋ออยากเป็นพ่อพันธุ์พร้อมครับนั่นบ่ธรรมดาเลยครับบักเถิกนั่น นี่นะครับเด้อเปิดไว้แพ็คคู่ ชุดนี้นะครับเนาะ ซื้อ3มีสิทธิ์ได้4ครับนี่ เพราะว่าแม่หนึ่งเพิ่นสมไว้ให้เนาะครับเนาะ เฉพาะโคมนี่เพิ่นก็เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ2ตัวนี่เนาะครับเนาะ บวกลบคูณหารแล้วตัวละ10,000กว่าบาทครับนี่ ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะครับเนาะ เปิดไว้38,000นะครับเด้อ แม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนครับ เพื่อว่า FC ขึ้นมักอยากได้ไปยกแพ็คไปเลยนะครับเด้อ ลดให้พิเศษเลยนะครับเนาะ ลดให้ได้ครับผม ว่าเปิดราคานี่ว่าสิขายราคานี่นะครับเด้อ ลดให้ได้เนาะครับเนาะ ในด้านจัดส่งก็คือเก่าแหละครับฮั้วเฉ่าเย่ารับส่งให้คือเก่าเนาะครับเนาะ ซื้อเจ้าแล้วสิมาส่งจังได้เหรอบ่ขึ้นยากครับผม บ่ได้ขึ้นยากเลยนะครับเนาะฮั้วเฉาเย่ารับส่งให้ครับผม ที่สำคัญกับบ่รับส่งให้ สิไปเอาเงินกับ FC นะครับเด้อส่งให้ฟรีครับผม สั่งจากช่องฮั้วเฉาเย่าส่งให้ฟรี ทุกตัวนะครับเนาะ เฉพาะภาคอีสานนะครับเด้อ ส่งให้ฟรีนี่เนาะครับเนาะเฉพาะภาคอีสานครับผม แต่ว่าภาคอื่นๆก็ รวมพลังหารสองเนาะครับเนาะ ซอยกันครับผมรวมพลังหารสองเนาะครับเนาะ ถ้าภาคอื่นๆก็ได้เฉพาะภาคอีสานเนี่ยส่งให้ฟรีครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็ มีงัวแม่ลูก กับแม่ผสมไปแล้วนะครับเด้อ นั่นแหละครับส่งลูกดีครับงัวแม่นี่เพิ่นพร้อมกับจริงอยู่ แต่ว่าส่งลูกดีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ความสูงก็อยู่ประมาณ130แต่135นะครับผมความสูงของเพิ่นเนาะครับเนาะ ขาดเรือก็สิบ่หลายครับผม135แต่ที่สำคัญก็ งัวถือตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะครับเนาะ แถมต่อรองได้อีกต่างหาก แฟนเพจแฟนคลับอยากได้เขาคอกหรือว่าเอาไปขุนให้มันพี เป็นงัวเลี้ยงง่ายๆเนาะครับเนาะงัวแนวนี้ไม่ได้เปลืองหัวอาหารยากครับผม ว่าถ้าเอาไปลามทงไห้ทงน้าเบิดเท่านั้นครับทางกินหญ้านั่นแหละครับเบิ่งเลย หญ้าแห้งเพิ่นได้ก็กินคือเก่านะครับ นี่ก็คืองัวอด บ่ค่อยได้กินหญ้านะครับเนาะก็เพิ่นหอมนี่ แฟนเพจแฟนคลับ FC อยากได้เขาไปขุนอยากเอาไปเลี้ยงเห็นพี่ก็ด่วนๆเลยนะครับเด้อ งัวทรงโลกสีดีๆแนวนี่ได้การครับผม ครับสองตัวนี้นะครับเด้อ นี่แหละครับขายแพ็คคู่ไปยกไปแพ็คคู่ไปนี่ก็ ลดให้พิเศษเลยครับผมในด้านจะส่งฮั้วเฉาเย่าคือเก่าครับ ส่งให้คือเก่านะครับเนาะ เอาละครับผมคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉาเย่าอยู่นะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ เบิ่งแม่นี่อีกเทื่อนึงครับผม อาดีอยู่ครับแม่นี่ ด่วนๆนะครับเด้อขึ้นมากอยากได้ก็ได้ จัดส่งให้ฟรีภาคอีสานเนาะครับเนาะ